สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้พามาดูลูกวัว2ตัวนะครับ ลูกวัว2ตัว นะครับ จะพามาดูความแตกต่าง นะครับ นะที่เกิดจาก สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็คือ แม่วัว คลอดมาได้3วันแล้วก็ตายนะครับ นะสาเหตุนั้นก็คือ น่าจะเกิดจากเป็นไข้นะครับ ไข้ขาแข็ง นะครับ แล้วก็เต้านมอักเสบ นะครับ เริ่มเป็นแม่คลอด1วัน เริ่มมาเป็นวันที่2นะครับ มาตาย <coughs> ขอโทษครับ มาตายในวันที่3นะครับ เพราะฉะนั้น วัวก็เลยต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่อายุ3วันนะครับ ทีนี้ เรื่องนม นะครับ ก็ดีหน่อยที่เขายังได้ดูดนมเหลืองบ้างนะครับ น้ำนมเหลือง ถ้าดูดนมก็น่าจะได้ดูดแค่ประมาณ2วันเนาะนะครับ วันที่3นี่แม่ก็คือแม่ล้มแล้วนะครับ แม่ยืนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ดูดแทบจะไม่ได้ดูดเลยนะครับ ก็คือวัวตัวนี้นะครับ น้องบุญรอดนะครับ น้องบุญรอดอายุได้1ปีแล้วนะครับ1ปีแสงมันอาจจะย้อนๆหน่อยนะครับ1ปี4เดือนแล้วนะครับ ก็ ถามว่าเลี้ยงยังไงนะครับ ก็ผมก็ใช้ตอนแรกๆก็ไปซื้อนมน้ำนมดิบของฟาร์มวัวนมมานะครับ ก็มาอุ่นแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ให้เขาดูดนะครับ เพื่อจะได้ใกล้เคียงกับนมของแม่เขาที่สุดนะครับ แต่ก็ด้วยฟาร์มนมก็อยู่ไกล นะครับ อยู่ไกลก็เลย นมก็ค่อนข้างราคาแพงนะครับเขาคิดเป็นกิโลละ18บาท นะครับ1กิโลนม1กิโลกิโลกรัมนะครับ18บาท นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนมผงที่ใช้เลี้ยง วัวนมนะครับ นมผงที่ใช้เลี้ยงวัวนม1กระสอบก็ประมาณ25กิโล นะครับ ก็จะอยู่ กินได้ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือน กระสอบละประมาณ 1,270 หรือ ประมาณนี้แหละครับ ผมจำไม่ได้ ไม่ทราบราคาแล้ว เพราะว่าเวลามันก็ นานมาแล้วนะครับ ประมาณปีกว่าๆแล้ว เพราะว่าผมให้กินแค่ประมาณ5เดือน นะครับ น้องก็จะเหมือนจะโตช้าหน่อยนะครับ ถามว่าให้กินอาหารข้นอะไรไหมก็ให้กินนะครับ แต่ก็เนื่องด้วยน้องเหมือนน้ำนมนะครับ น้ำนมเป็นสิ่งที่สำคัญ นมแม่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะโตไปกว่านี้ไหม นะครับ เขาจะโตไปกว่านี้ไหม เพราะตอนนี้ก็ ให้อาหารข้นโปรตีน 21% นะครับ นะที่มาขังคอกไว้ตรงนี้ก็คือนะครับ น้องวัวตัวเนี้ยนะครับ จะหย่านมแม่ นะครับหย่านมแม่ เพราะว่าอายุได้6เดือน นะครับ มีเกิดตั้งแต่มีนานะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับ7 เดือนนะ6 เดือนนะครับขอโทษครับ6 เดือน ตัวขนาดตัวก็จะเท่ากันสังเกตดู นะครับขนาดตัวจะเท่ากัน นะครับ ขนาดตัวเท่ากัน นะครับวัวตัวหนึ่ง6 เดือนวัวตัวหนึ่ง1 ปี 4 เดือน นะครับ ดูอย่างนี้นะครับรู้แล้วว่าน้ำนมแม่สำคัญที่สุดนะครับ สำคัญที่สุด นะครับ ก็ การเลี้ยงวัวนะครับผมเลี้ยงวัวมาประมาณ2 จะ 3 ปีนะครับ2 ปี เข้าปีที่3นะครับผมก็ทำงานประจำ นะครับทำงานประจำเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้านก็ให้พ่อเกี่ยวหญ้า นะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็ มาช่วย เกี่ยวหญ้าตอนเช้าตอนเย็นนะครับตามที่เรามีเวลา นะครับก็มีทั้งวัวตายวัวตัวแรกตายนะครับ เจอทั้งวัวเป็นหมันนะครับ นะเจอทั้งวัวขาทก นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ขาทกแถมผสมไม่ติดอีกมาเป็นแท้งมาแท้งอีกนะครับท้องได้5 เดือนแล้วก็มาแท้ง นะครับแต่เราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับ ชีวิตคนเลี้ยงวัวของเรานะครับเราเลี้ยงมันก็รักนะครับ เลี้ยงแล้วก็รัก นะครับ นะเนาะตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ ลูกกระทบใช่ไหมครับเขาเรียกลูกกระทบ นะครับแม่เป็นฮินดูบราซิลแล้วก็ลูก พ่อเป็นบรามันตัวผสมตัวนะครับ แต่ลูกออกมาสวยนะครับผสมตัวนะครับ ผสมตัวพ่อ นะครับพ่อพันธุ์ที่อยู่ตามบ้านนี่แหละนะครับ นะแต่ลูกออกมาก็หนังหนา นะครับ หนังหนานะครับ แม่ของเขากำลังกินหญ้าอยู่ นะครับกำลังกินหญ้าอยู่นี้นะครับ มาดูแม่นะครับแม่ฮินดูบราซิล นะครับหูยาว ตัวนี้ แต่ก่อนซื้อมาแค่ประมาณ 20,000 กว่าๆไม่ถึง 30,000 นะครับ มาตอนแรกเนี่ยไม่ให้จับ นะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ ชอบให้จับ <laughs> ชอบให้เกา นะครับ นี่ไม้เกา <laughs> ก่อยฟันครับการฟ้อย นะครับเห็นไหมครับพอเห็นไม้มาเนี่ยนะครับจะหยุดนิ่งแหละนะจะหยุดนิ่งนิ่งนี่คือให้เกานะครับทำไมไม่เกานี่เขาก็จะถาม ถ้าพูดได้เขาก็จะบอกว่าทำไมไม่เกาวะ นะครับ ครับ ต้องไม่ต้องซื้อแพงครับ ต้องซื้อแพง300 400 500นะครับวัวเขาชอบให้ลูบตรงคอเนี่ยนะครับ เวลาเราเดินไปไหนเขาก็จะเดินมาหา แต่ก่อนแทบจะไม่ให้จับ แทบจะไม่ให้จับ นะครับ แต่ตอนเนี้ย เดินไปไหนก็เดินตามนะครับ เป็นเฉพาะบางตัวก็ไม่ยอมให้จับเลยนะครับ อย่างตัวโน้นที่อยู่ไกลๆนะครับ นะถึงแม้จะลูบจะคลำจะพยายาม นะครับเขาก็ไม่ให้จับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาซื้อวัวก็ต้องดูด้วยว่าวัว มันเขาเรียกว่าอะไรครับ นิสัยมันเป็นยังไงนะครับ มันคุ้นกับคนไหม ถ้าไม่ยอมให้จับ มันก็ลำบากเวลาเลี้ยง นะครับกระโดดโลดเต้นตื่นคนตื่นโน่นตื่นนี่ เวลาท้องอยู่อาจจะแท้งก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อายุก็น่าประมาณ3 ปีเพิ่งได้ลูกตัวแรก นะครับเพิ่งได้ลูกตัวแรก นะครับ คอกวัวก็คอกบ้านๆนะครับ หัดเลี้ยง นะครับหัดเลี้ยงไปก่อนเนาะ นะครับนี่คอกยานมนะครับ ยานมอยู่วันแรก ไม่ประสบความสำเร็จเพราะออกมาจากคอกยังไงไม่รู้ <laughs> นะครับ น่าจะกระโดดข้ามมา อันที่สองก็เลยทำคอกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับแยก แม่แยกลูก เพราะลูกโตแล้วเดี๋ยวแม่จะทรุดโทรมไปกว่านี้นะครับ ต้องจับแยกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับน้องใหม่หัดโพสต์ครับผม ขอบพระคุณครับ